ธุรกิจของเราเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านที่มีความสนใจในสินค้ากลุ่มเครื่องมือช่าง สินค้าเราจะมีเครื่องมือช่าง เครื่องมือไฟฟ้า ฮาร์ดแวร์ สี ประปา สวน อุปกรณ์การทำความสะอาดแค่ 2,000 บาท ขึ้นไปกี่ชิ้นเราได้ราคาส่งเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของบริษัทมีประมาณ 5,000 กว่า SKU หรือ Article นะคะ ที่เราขายในร้านเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4,000 รายการ ของเราเนี่ยค่ะ ก็มีที่เราสามารถ supply ลูกค้าได้ในราคาที่ถูก แต่แบรนด์ที่เรานำเข้ามาเอง แบรนด์ของเราอะค่ะ ลูกค้าจะทำกำไรได้สูง แต่ว่าคุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ชั้นนำในประเทศเลย ซึ่งอันนี้ลูกค้าจะกำไรไม่ต่ำกว่า 30% ในคุณภาพเท่ากันเลย ไม่ต้องแบบซื้อไปเลยทีนึง 20-30 เป็น100 ชิ้น ลองดู 5-6 ชิ้นก่อนก็ได้ค่ะ ประหยัดงบไปตั้งเยอะ ซึ่งเราหลักพันเราก็ส่งฟรีแล้วค่ะ ได้ค่ะ ลูกค้าที่มีลักษณะแบบนี้เยอะ คือลูกค้าที่ไม่มีประสบการณ์เลย แต่มีเงินทุนนะคะ แล้วก็อยากจะมาทำธุรกิจเนี่ยเพราะว่ามาเดินร้านเราแล้วแบบว้าวสวยอะแล้วบรรยากาศแบบอย่างเงี้ยไม่มีในที่เมืองไทยนะคะ ที่แบบเป็นร้านไซส์เล็กแล้วก็สามารถเดินง่ายสะดวก แต่บางท่านไม่มี budget ก็อาจจะคุยกันว่าขอซื้อบางอย่างไปขายก่อนได้ไหม มี shelf ขายไหม fixture เรามีขายให้ค่ะ เราไปตั้งให้ฟรี โปรของเราก็จะมีค่อนข้างเยอะ คือแบบอยากให้ลูกค้าว้าวว่าอุ๊ยมาวันนี้ไม่กลับไปตัวเปล่า มีสินค้าซื้อ1แถม1นะคะ shock price นะคะ แล้วก็ลูกค้านาทีทองนะคะ ซึ่งเราขนสินค้าที่ลูกค้าถ้ามาเดินในงานสามารถเลือกซื้อได้ แล้วก็มีชุดโชว์สินค้าพร้อมชั้นในราคาพิเศษหลักหมื่นต้นๆเอง ซึ่งได้ไปพร้อมชั้นสินค้า แบนเนอร์นะคะ แล้วก็สื่อต่างๆตัวนี้แนะนำเลยค่ะร้านที่มีแผนที่จะเปิดร้านหรือปรับเปลี่ยนร้านหรือ renovate ร้านน่ะแวะมาดูที่เราไม่พลาดแน่นอน ราคาดีมากแล้วก็ save budget ไปเกินครึ่งอะค่ะ แล้วได้ของแถมฟรีในเซตนั้นนอกจากสินค้าแล้วนะคะ ก็ยังได้ของที่แบบคือลูกค้าต้องตกใจอะว่ามีส่วนลดเป็นเงินสดหรืออะไรก็ตามในงานเปิดบิลนะคะ อยากให้ลูกค้าแวะมาหาเราที่บูธค่ะ แฟรนไชส์ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่าสามารถทำในคอนเซปต์ของ Save and Pro เราได้ Save and Pro เรานี่ก็คือเป็นน้องแฟรนไชส์ Fix and Build เลยนะคะ ในราคาหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เรามีทีมน้องให้คำปรึกษาราคาดียังไงเนี่ยอยากให้ลูกค้ามาคุยกับเรา มีเงื่อนไขพิเศษในงานด้วยถ้าซื้อ Save and Pro ในงานเนี่ยเปิดบิลได้ตั้งหลักพันได้หมดเลยค่ะ แต่ 50,000 เนี่ยมี extra ก็คือลูกค้าจะได้รับส่วนลดพิเศษในงาน และมีผ่อนชำระ 0% กับธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ได้รับของแถมเป็นชุด gift set ฟรีในงานค่ะ แค่ 2,000 บาท ขึ้นไปเปิดบิลได้เลย กี่ชิ้นเราได้ราคาส่งเลยค่ะ ค่ะขอเชิญชวนทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุนนะคะ มาแวะที่งานนี้ค่ะ Smart SME Expo 2024 ในวันที่ 4-7 กรกฎาคมนี้ที่ฮ7และ 8 เมืองทองธานีค่ะ ของเรานะคะก็คือ Fix and Build แล้วก็ IncoSource นะคะ ได้แวะมาที่บูธ D10 และพบกันนะคะ